ผ้ากันนาอตใไซน,น,นอหนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิ์ดสุขุสุคนเนาะโดยเมื่อนี้พี่น้องไองท้ทางสาวลำพนกับยูทีอ่าบ้านน้องพื้นเนาะ,ะคนครไก่สอนแอนข้งสวรรค์นาคีอีกหนึ่งครอบครัวพี่น้องเอง้ยโดยเนาะก็คืออยู่ที่หมู่บ้านของ อาน้องน้ำพึ่งนี่แหละพี่นอ้องเอ๋มาหาอีกหนึ่งครอบครัวเห็นว่าเพิ่อนอมีลูกป,ประมาณสิบกว่าปีนี่แหละพี่นอ้องเอ๋ที่ว่าเป็นพิการเนาะอาศัยอยู่กับเมย์ทางสอรมพลกับบ่อพมีก็เลยเข้ามาหาเพิ่นพี่นอ้องเอ๋กัเห็นท้ายบ,าบ้านเพิ่นบอกว่าเป็นตาดูต้นสงสารเนาะคือครอบครัวของเพิ่นกับคนขังลําบากเด้พี่นอ้องเอ๋ทางเฮาก็เลยแบบพากันมาเมื่อนี้ก,กัคข้าเติบโตได้พี่นอ้องเอ๋เนาะกั ยังบูฮูเรื่องเล่าเรื่อยยังบูฮูรายละเอียดเอียงลาลพ,พ,พี่น้นนองเลยก็รล่ถาให้อเมเพิโนโรมนมาเนาะตอนนี้ก็อยู่ระวังลถาจะหน่อยกับสีขาไปอ่าหาเพิ่อนแล้วก็ไปทำทีไปทีมาแล้วก็เรื่องเล่าของเพิ่อนน้ำกันพี่น้องเลยจังใดก็ไปเบิงไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องโดยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาหอดเงินซานของเพิ่นแล้วพ,โโพี่น้องเลยทางไทยบานเพิ่อนก็แนะนำว่าเป็นเพื่อนลังนี่เนาะพี่โน้อง มากะมิดอิมซิมอยู่พี่น้องเลยเพราะว่าเพื่อนไปเวียกเนาะเพื่อนยังบบทันได้กลับมาอ่าบบมีคนเลยเบิ่งน,นี้อันนี้ก็คือเฮือนซานของเพื่อนพี่น้องเลยแต่กะอ่าสิโลถาเพื่อนมาก,ก่อนเนาะว่าเป็นเฮือนซานหลังนี้แทบโบเนาะเมื่อนี้กะมากับบวาพามีคือเก่าเด้อดพี่น้องโดยมื้อนี้เฮากะอยู่ที่บ้านน้องพื้นน้องบวภามีเนาะเมน ัวบาบารามีก็ได้ยินไปชาวบ้านเพป็นแนะนำมากนะสลันบอลที่ไปที่มาก็ยังบูฮู้เนาะแต่ว่าได้ยินคร่าวๆว่ามีลูกสาวเด็กน้อยอยู่หน้าหนังอยู่โรเข็นประมาณว่าพิการแต่สารลัมบอลเป็นกคนคางลำบากเนาะจัดได้ห้องด้ด้วยเมนเมนะเพิ่นมาก่อนโดยตอนนี้ก็ค่อยค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เมนผู้ใดเนาะคือเมนเพิ่นอยู่บ่เนาะ โดยสบายดีเอ้ยโดยสบายดีเออพากันมาแต่ไซนอันนี้เออโดยโดยอยู่ไปเลยบ่เพิ่นก็เอาไปนำมาแต่ไซก็จำมาแต่ไซบ่เดี๋ยวนี้โดยโดยเก็บเงินมาแต่เก็บเงินเออแบบเพิ่งยิ่งนะอ๋อ้ เอิงในเโดยซอยเพิ um, <so right. ่นโดยซอยบ้านเมืองเนาะอืดงจ้าเาโดยมาคำลีเนาะเอ้ยโดย้องเสือกับปะมันอยู่คนเดียวอันนี้เาบอกปนั่งก่อนโดยโดยป้าน่งบนได้บนนางก่อนก็ได้เออได้ยินแต่ไทยบ้านเพิ่นแนะนำมาเอ้ยหากมีโอกาสเขามาหาเพื่อน โดยโดยโดยสบายดีสบายดีคือคักเท่บ้นแล้วอันนี้นะเนาะโดยนี่บ้านแล้วจะว่าชุบไฟกันย่าน้ำปลาอดยบบเป็นยังเอ้ยบบเปิดก็ได้บบเป็นยังบบเปิดก็ได้เอ้ยเปิดเปิดไฟก็ได้เปิดไฟเอาก็ได้โดยเดี๋ยวเราจึงถามเพื่อนเนาะ โดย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 หาบนนั่งก่อนเรื่อยเอาเสิ่อเอิญคนแม่จะดอกมาพี่น้องเลยโดยโดยโยสบายดีโดยสบายดีโดยเนาะคือว่าเฮาก็มาเป็นครั้งแรกนะเนามาหาน้องน้ำครึ่งแล้วก็มีชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาหัวมีอีกครัวหนึ่งว่าเนาะมีลูกอภิการโดยอายุ ประมาณ10ปีเพิ่นว่าเนาะเฮาก็ขออนุญาตถามเด้อเนาะโดยอ่าทางอ่ะสิเอิ้นแม่เนาะพี่น้องยๆอยู่เท่าไหแล้วตอนนี้ตอนนี้อายุ45ปี45ปีเลยโดยซื้อเสียแงเพิ่นนี่ซื้อจังได๋เนาะคือเพงแม่เพ่งโดย45ปีโยอยู่บ้านน้องคือเนาะอืมโดยกะทางลูกก็มาเป็นครั้งแรกแม่เอ้ยกอยากขออนุญาตถามที่ไปที่มาเนาะย คืออันแม่นี่เป็นคนปัจจุบันนี่คืออยู่บ้านนี่เลยบ่โดยโดยอือโดยอยู่บ้านปัจจุบันนี่นะโดยโดยเป็นคนบ้านนี่เลยเนาะโดยโดยโดยบันทีฮันเจ้าอันอันไม่รู้มีตาจะคนไหะสามสี่คนนี่เออลูกเต้าอสี่คนโดยโดยตอนนี้เป็นไปใช้บิดแล้วตอนนี้แม่ผู้หนึ่งค่ะบ่ผู้หนึ่งในกายเผ็ด การอยู่กับช่างปลาปากบ่อแล้วู้หนึ่งก็เอาเมียเชโน่อือคนหนึ่งเ่ะไปเห็นการอยู่อันไปเห็นเวียกันอยู่ตัวสองปลาโดยคนหนึ่งอ่ะอยู่เซโน่โดยโดยแต่คือปัจจุบันนี้หันเพื่อนซานอยู่นํากัารคุ้นตอนนี้บอกอยู่แต่ลูกนี่แหละสองคนกับอ้ายคนหนึ่งก็หละผคนนั้นมันก็บบริคอยอยู่หรอกโดยโดยโดย อันนี้ค่ะเปิดอายุจะปีแล้วเนี่ยค่ะเพิ่งชงพันแปดนอกพนเกินนะสองพันแปดสี่ปลายสี่ชิ้นหาชิ่หาคนซื้อเราได้สนองคนนี้น้องชมน้องชมด้วยดีใจสบายดีสบายดีได้เลยสบายอันนี้คือ่นดีใจบอแม่ เป็นหูเบิร์ดได้เป็นหูเบิร์ดวะเนี่ยเป็นหูเบิร์ดแต่บอกไปพอได้ใช่ไเอาไนการสามารถว่าเราได้เออว่าเราได้กับเป็นบางคำผ่าพังกับเคยอยู่ได้กับอูนั่กัเคยเขาจักขึ้นว่าออกมาแล้วมาขึนกับเขาใจบางคำก็พอเขาใจคืออันตอนนี้นะทั้งอันพ่อได้สา่ไหทั้งอ่ะพอโอ้พ่อเป็นสียหลายปีไหนๆลูกเ แดงว่าทางแม่เนี่ยเป็นแม่เดียงเดียวโดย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 แต่เจ้งกบคนใี้คนให่บ in oh, oh, <laughs> ่บ anyway? hmm. ๋ี้บ๋อคีกโแต่อันนี้นะเป็นดินโดนต้นหยาดเอาเองหมดเลยนะดินนี่น่เบ่อแต่อชัยพันอยู่เนี่ยนี่แหละเอออือคนในนดินีวเองบ่โดยโเพร่ะปูคอนีกคนไหนคือแม่กะโยกใหา่มากจะทินอื่นบ่หรโดยเออ เราเห็นบ้านเกิดเมืองนอนบ้านเกิดเมืองนอนกับภูเลแถวสะว่งภูเลอ่ามานําลูกน้ำพัวน่นหละโดยอยู่ทังใดกันเลยเอาน้าก,กุจแจอาชพ้อนกันและบ้านเกิดเมืองนอนโดยโดยแต่พัวเป็นคนบ้านนี้พัวกับคนใต้เลยคนไม่อยู่สวรรค์อะไรกะไปแบบไปทำงานไ,ไ,ไปไปเรื่อยเนียนะอืมไม่มีพัวเสียเลยกัเลยมาตั้งรัก กินมันอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเป็นดินอะไรแม่เออเขาคนที่ว่าเขามาขออยู่นี่เป็นดินดอนของของใครเป็นญาติพี่น้องบ่บ่คนแบบโจักกันหักแพงนี่แหละเปิดไอ้ตนชงชานนี่แหละมาขออยู่น้ำเพลินเนี่หันประมาณจี่ปีแล้วเว้ยเดียวหมปีป่ะหมดห่อนะอยู่ใส่ในหักอ่าชงปีบอกอ่าปีชงปีนี่แหละ ง่ายม่นง่ายอะไรนี้งเออเออเลูกได้ซบุเมาหาบ่สมหรือว่าจังไรโอ้ลูกกบมาเดือนหนึ่งมาดทค่หนึ่งเขเลยเขาก็ได้พิ่นนี้ขอไม่กลัวแม่พิ่นเอาลูเอาเมีออยู่เชนุผู้หนึ่งกันผู้หนึ่งก็อยู่นแหละอยู่กระช่างบังเหือเขากบมาเขาเขาก็บได้มา กับพี่เป็นน้อกันก็เออแม่เ้ากอยู่แต่เฮานี่แหละชุมชนไปนี่แหละโดยบ้านน้ำบอลนั่นแหละเอื้อนใกล้เพื่อนเคียงแล้วใครที่ไปหันไปหนีกันนะกินน้ำบ้านน้ำเมืองี่แหละไปจังที่และอ่าแม่นักลักเกิดคู่มือนกับเส้นมีนี่ก็ข้าวถอข้าวท่านไปปลูกพังไปอยู่น้าหน้ามูคู่เพื่อตรงหน้าเพื่ออืมหันหัวเหตุเกิดทานโดย เขาน้ำตำปลาดได้คะแมนจะได้จะหาจริงระวังเถอะกะลูกมาชมอ,อืมเอา,าลูกอะหาซื้อเองอะไรหาลูกมากออ่ื้อเขาโลคเขาป้องเนี่แยเรื่องหนึ่งกะเบิร์ตไลด์อยู่บอเบิดประมาณจักโลคเขาปวนนี้โดยสองคนนี่นะใหญ่กะหนับได้อยู่บอ răng cắt sóng hai cá lô nít mùa không không nhưng tương Cung, tương phái vài lôi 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 rồi hưng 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 ở hưng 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 คืออันเนาะเป็นอยู่น้ำโพน้ำเมรอันน้ำน้ำเมร์นะแต่ว่าอันจะละมือคนไปใช้เอ้าบ่มเพื่อนเหแม่ไปหาไปนี่เพื่อนกับบ่มนอกนี่แหละไม่ได้ให้เพื่อนไปใช้หรออืมโดยโดยอือไม่แก่อายไม่เบิ่งน้ำอันนี้นะเนี่ยคนอนุญาตโดยผสมหรืเป็นมาติเกิดบ่หรือว่าอย่างไรอืมมาจะเกิดออคือเกิดมาติดทองแบบเพื่อนบ่ถวนบ่รู้ว่าอย่างไรใช่ค่ะถวนแล้วมัน มันขักมันยังนา้วไรมันเป็นมันเป็นเนี้อไเจ้าก็บือไปหาไปหาแพทย์ทโอ้ไปกทวดที่ห้อืองไคอีกคนเออโ้ยัมจีนั่นจะมัดไว้สิบนมือบ่ยนได้จขึ้นเอาขึนอนเอาขึนนอนมันกนนอนปกติหอบรลมมัดไม่มีแต่กรช้าวคนอยากมัดแน้วยเนี่ยยอลคนอยากเออคนอยากนั่งอะ้วคนนีนั่งรอนั่งยั้งลคนอยากไปหันไปนียายคนต๊กอือหมมัดไว้๊ กองกันไหวนอนูอืเลยเลยคือคือทางนงอกคนนี้อ่าตัวอันนี้งานอื่นใหญ่เด้อนู่นเลยเลยเป็นยังทางงอกคนนี้อ่ะอันไปตรวจหานหมอเคนว่าเป็นเป็นลูกยังคนว่าเกี่ยวกับกเส่นยังแหละเคนว่างน่ะกั้กเส่นนู่นเป็นมาเป็นกำเนิดคุณนอกอเมนู่นคือตอนที่ว่าอันเจ้าทีผ้าเล่าหนินะ อันตอนนั้นเจ้าเห็ดเหียกยังตอนนั้นอเห็ดแยกนักเลยเห็ดน้ำพัวเลยเห็ดโกสองโกส่างเห็ดโกส่างอือแต่ว่าลูกสี่คนหันกะมีแต่เพิ่นนี่เนาะโดยเลยเลยเลยเห็ดน้ำสารเคมีบอลอ่ะหรออือเห็ดแต่น้ำพัวนลยเห็ดแยกนักผลักพอนอือเลยอ่าส่งผลกระทบต่อลูกคือกันเลยเลยเลยคือพอนี่เพิ่นเชียนแต่โดนเตื่เพราะเน่ โดนได no? ้เนาะสิบไปปีอืิบไปปีเลยนะเได้เด้เด้เดิบไปปีเลยคัมเลยมีไฟบอกนเออไฟกะใชยหมู่ต่อเพื่อนไก่เคี้ยงนี่แหละโด้ๆๆด้อเด้อย่าออไมนีไ้มน้ย่งบนมีมีเนี้ยกินนะคะับมานี่ย่างบด้ อ่าซื้อเนแ่งซ้๊เลยพอดีอันเด็กน้อยเพื่อนมาขายหมักเล้งเลยเลยเลยก็เลยมาซื้อไวฟ้าอ่าดยยเรเป็นยังขอบใจอืมเด็กหล่อบนเกลือนชานไปสระนวลเยพออันนี้ยันเลยเลยเดยโดยเเป็นยังหล่อบางคนด้้ยใจเลยอืมอืมอันนี้กัว่าลังคลังค่าแม่หัวเบิร์ดเนยก็ได้ ไ้ลูกนังอยู่กลางือหัวแห้งอะไรย่านมันผัดไเนาะเออนน่แน่วุ่งประจบเปิดอาลมอือมีในบ้าน้องคือก็มีแต่เล่าว่าสุดๆสุดเลยซุกชีวิตเไดสบายดี่บ้านอืาอืออืเออถ้าหักแพ้ช้ำไอ้ใช่ช้ำเอื่ยช้ำนอกกูเร้าเรานี่กระไดอือวก็เอ็ดดูสงสารนี่นี่แหละโยงอ่รมณ์อือ เบ้เวิ้งไปพัดพัดลมค่ะเล่นเก่งค่ะอ่าอือเวิ้งเวิ้งอือนีนะลอกเทนนี่นะจะได้ลอกเพนพอดวอือลอกเนใส่งานมาดนเลรเนาะโดนอือแต่พ่อที่ป่ะพูนแล้วโอ้ยกับพ่ออ่าพ่ออันนี้แล้วพ่อ อืได้วด้วยด้วยด้ไม่ด้เลยสบายด้วยโอ้ดเลยว่าด้วยมาเบ่งครัวเพิ่มก่อนพี่น้องเลยบนเห็ดอยู่ครัวกินเพิ่นเนาะอันนี้เป็นบนเห็ดอยู่บนเห็ดอยู่ครัวกินเลยเนาะด้ยด้ยมามาซองเบ่งข้างในก่อนพี่น้องเลยข้ังในเพิ่นกะอ่าบนอยู่บนนอนเนาะขนอนุญาด้อยด้อ คือว่าผ้าห่มผ่าแพรก็คือว่าเป็นเอิอ <c oughs> <c oughs> ์ตอยู่บ่เออโดยโดยถ้าเราัดเีได้สะถ้าเราถัดเดีวเบิ่งได้บ่โอ้ด้วยผ้าผ้ายางไงโดยโดยบ่บ่บ่เป็นยังเพียงแต่ว่าอยากให้ผ้าขึ้นไปคนง่ายด้อเนาะ เจ้านอนไม่ใช่เน uh, uh, um. mm. mm ่แม่บุมีพะพงพะ้องบนะโอ้มีอยุ่เอันนะมีกันนี่เนี่ยลูกอ่านอนนี้นี่แม่อนปีนะเออโดยดยเออโดยอนี้ก็หัวบบแม่ยังหัวแลผูกพังเป็ลแลเนอะทั้งทึงนี่ก็ได้มอีโดยนอนแหละโดยอ่าใหญ่ใจโดยโดยเฮาก็ได้มาไทยให้เพื่อนเบิงแม่เออ เลยอยู่มากกลางคืนี่น้องเลยมุ่มาเลยสะอาดสิบกรบปุกได้มีบอลนี่ค่ะแม่มุ่บอมีเออกัางคืนยามหนาวนี่คือสิเย็นใจจ้อยแท้นี่นะนุ่มบอลลอยเลยด้วลายได้กางมุ่งอยู่บ่ามุ่งบอลมีมุ่งอ้าวขาดบอลเลยไปลองเลยเออมุ่งขาดก็เลยแบบบริการมีอยุ่แต่มันขาดโดยอ่อืมโดนใจด้วย เราสาไปกังนะพี่น้องเลยเนาะโวยแม่หละอันีะสองใบอันใบใหม่ี่กาเต็มอยู่เนาะอ้ยขคันบกวดในกรเต็มแล้วได้นน่ใบไผ่นี่ยนะอันนี้ฮะเบิ่งบ่ได้ตายล้วบ่เนี่คฮะประถัดกระเพรแล้วโดยโดยงบิ้งห้วงเ้งเนาะ สังกะสีนี่ก็คือสีหัวแห้งคอนย้ำฝนน่ะนะมันยูในวันน้องปีเราแบบปุเยะสองปีนี่เลยลูกสองปีเขาเปิดแพลไปไหนเลยจนเหลือตาโดยมันมันหมดแจ้งบันไดโดยเออป้าป้าเขากับลุงมาขังนรอกสะก่อนเนาะโดยโดยลเออเพิ่นเป็นยังนั่น คนเล่านะมันดีใจเป็นประธานโทรศัพท์เลยวะเออมันดีใจโดยรวยขอเล่นกันยังมั้งมาไม่เบิ่งมันดิโบสุดสนิบหรอันนี้ได้สดค่ะมันกับคนละแบบกันฮะนะคนละแบบขาดเค้นคนละแบบอันนี้ด้วยจีว่าบนอยู่บนเศ้านี่กระนาเป็นห่วงแล้วกันยัง อ่ามีลูกเนาะโดยมีลูกที่ว่าไปย่างบ่ได้ไปบ่เป็นพี่น้องแบบคือชุดโยโดยเพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดียวอีกนะเลยสู่ชนทั้งพ่อเพิ่นก็เสียแต่โดนแล้วเนาะในสิบปลายปีแล้วแสดงว่าตั้งแต่เรายังน้อยเลยโอ้เราก็สู่ชนมาสู่ชนแม่ลูกนี่เพิ่นกันอยู่ทรงยืนตลอดบตวอดไปโอ้สุดไอชงไอชีไปส่งไม่ไปส่งแล้ว เพื่อกระได้บางเพื่อก็บ่ได้อันไหนลูกเออโดยเพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นแล้วโดยกับบอดี้เพิ่นเนาะเพิ่นก็คือสีหาอยู่หากินแต่ละมือคือกันนะก็พัวเขาเ้ากับบนนั่นเนาะโดยที่ลักๆก็คือเจ้าน่ยอยู่กันสามคนแล้วก็จะทานคลายโดยแต่มีไมมมียังกับเฮ็ดโดย อะแหลลูกมาเมื่อนี้แม่เอ๋บมาเลยเยื่อเยื่อยยามเบิ่งคขนาดคือตอนนี้ข้าวน้าสัฟปาเจ้าก็ยังพอมีอยู่มีกินอยู่บ่หรือว่าอย่างไรโอ้โหแม่อะไรนาะพี่น้องคือเผามีผลงใจดียจ้บุญอ่ามองเห็นเพิ่นน้อพี่น้องกันมันเผาถูกก่อนนี่คือเขาซานแม่เนาะเนียนเป็นอาหารการกินอาหารแห้งเนาะด้วยด้วย ลอกะลอกันน <mini drained out> ี่นเอแต่ผู้้ใรมีใจมีใจคุณชนชวนไ้านี่ผู้ใรแแ่นเพื่อควนผู้หญิงอย่างไ้้เออเพินเพินยังใส่เพ่นเพื่ตลอดเป็่นบ่กัะใช้ีนบ่มีกะบด้ใชายไหมคือแบบคนนี้าแบบผู้อย่างเลยบ่กเออแต่เพิ่นก็ได้เงี้ยในลอกมีเนี้ยงอะไรเงียแล้เ่าคุณไปเม้นบอกเงี้ยเลยเงี้ยหะเลยเอี้ยบริชายเพื่นเพื่อนเราเออทำมาได้ผมมีเงินมีค้ำแม่เนาะ เอยเจ้าเพชรยุท้าแม่ต้องได้ดูแลลูกโดยกเทานเจ้าเห็ดยุท้าทานนะดูแลทุงหน้าทางคผู้เลี้ยงกันว่าไปเห็ดทานเนี่ยก็ต้องอยู่เพิ่นไปน้ำบ่อบ่อไฟไอ้ายแม่เผาอ๋อเปลี่ยนกันเลยโดยโดยอือ่าทำอะไรพี่น้อยหน้าเป็นห่วงอะไรพี่น้อย มากต่นอนใช่แล้วเนาะเลยคือโกตกมันจะอยู่ชายหาดโกตกตยังนั่งนั่งอยู่กันแล้วมีคนมันกับมีบอลหัวบอหัวนั่นเลยเลยเลยอืมมีบอลอยู่กอกินแล้วคือปุ๊กมานี่ยนะช่วงปีแล้วเนา่นแหลเนาะโดยโดยใส่สังกะสีก็น่ะจะเป็นสังกะสีเก่าเนาะตอนปุ๊กนะโดย ไม่แกมันโบเมนไม่แกนเดหน่อมันเป็นไมุ่้งไม่อะไรธรรมดานะโดยอันนี้คือตอนเม่มาอยู่นี่อันมีมีคนปลูกไหบอหรือว่าปลูกเองปลูกเองเห็ดเองนะอ๋อปลูกเองเห็ดเองโดยเห็ดเองเบิดเลยโดยโดยอันนี้นะน้องแม่นอกคือลูกมากอะถ้าว่าแม่มียังของค่าใจเรือว่าไหว่าโอ้บางเดือน เดื่เท่ากันในนามสะพานบุญนะโดยเรื่เท่ากับบุรีมียังมาซอยเพียงแต่อยากให้่นเห็นโดยเมนมานมาเพิ่นเห็นมีม้วนมูลความจริงนี่ยนะแม่เนาะโดยเมนคือเรว่าตามความจริงแสดงว่าอ่าเรื่องนั้นนี่เนาะโดยคือผู้แปลงทางขอเพิ่นยังอยู่ลำการถูกไหมแม่ว่าถูงไหมก่อนมาเชียรมาเสียร์แล้วไปไปก็ไม่แล้ว สองปีเนาะโดยในระหว่างสองปีตอนที่ว่าพอคนเสียอาหารเจ้าก่ายง่ายๆไปอยู่ไซเน่โดยง่ายๆก็อยู่ในนกพื้นเนี่ยแต่ว่าชาวดินคนอยู่ตอนนั้นก็ได้อ๋อโดยนี่แหลได้เศราบอนนี่นะชาวพราอยู่น้ำเพื่อนเนี่ยโดยคนใจบุญใจบุญโดยคือว่าคนกนคนใจบุญเนาะก็ยังโชคดีเนาะที่ว่าเคนยังมีดินให้เอาอยู่โดยโดยคนก็เห็นอะไรขาดพื้นเนาะเพคนก็เลยว่าให้ อยู่เศร้าโดยกับหัวใจพื้นในลายที่ว่าให้ความในเศร้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดียจดบุญเพป็นเย็นมือเขามาช่วยโดยลูกหลักมาไทยเพื้นดินแม่เอ้ยโดยอย่างใกะสู้ๆอะไรเมื่อนี้กะมาเป็นเคล็ดลับคือยังบูมี่เพชรขม้าเราผ่านมาน่ะโดยกะมีทางชาวบ้านเพื้นแนะน้ำว่ามีครอบครัวอันอ่าคนนึงเพื้นว่า มีลูกอันพิการอยู่ในลออเค้นผลวหาะนะอยู่บ้านน้องน้ำพึ่งนี่แหละพี่น้องบ้านน้องคือเนาะอ่ยจังไดเฮากับมาเยี่ยมมายามม้อนี้เนาะโดยทแหละกะเฮ้ากับมีโหรายแต่อยากแบ่งปันนำใจให้เลยเราให้คนหาสิบพันพี่น้องแม่โดยนนบบซืกิคี คุณภาพแข็งแรงโดยซาถุโดยเอาจะได้รับคุณด้วยไเรือโดยโดยโดยโสบายดีไหมโดยสบายดีโดยพี่น้องน้องมือนีทั้งสาวลำพนกับบอพมีกับเขามาหาครอบครัวของเอื้อเพลงพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพื่อนกะอ่าอยู่ที่บ้านน้องพื้เด้อเนาะนครไก่สอนแกลงสวรรค์นาเขตพี่น้องเอ้ยเขามาหาเพื่อนในมื้อนี้เนาะเพื่อนกะอ่าอาศัยอยู่นํากัน3คนพี่น้องเอ้ยมีลูกชายคนหนึ่งเนาะแล้วก็ มีลูกสาวที่ว่าพิการพี่น้องเลยดูเนาะทางน้องสาวเพื่อนกับพิการมาเตะกำเนิดพี่น้องเข้ามาหาเพื่อนมือนี่ก็ถือว่าสุดๆแห้งพี่น้องเลยก็คือมือนี่ก็มีทายบ้านเพื่อนแนะนามาเนาะเพื่อนก็บอกว่าในสุดๆของหมู่บ้านน้องพื้นนี่ก็มีครอบครัวเพื่อนนี่แหละพี่น้องเลยดยเนาะเข้ามาหาเพื่อนมือนี่ก็คิดว่าบนที่ว่าเขาเคยไปนี่สุดๆแล้วพี่น้องเลยแต่ว่ามาเห็นครอบครัวเื่อนซ้นเพื่อนนี่แบบ ขาดคืนหลายอย่างหลายเนียวแหงเนาะคือทั้งเอื่อยเพื่นนกะเป็นเมีเลี้ยงเดียวพี่น้องเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะและ้วก็ทางพ่อเพื่อนก็ได้จากไปได้สิบปลายปีแล้วแหละพี่น้องเลยแต่ว่าเพื่อนกอะยังบบทันในแต่งงานใหม่เนาะก็คืออยู่กับลูกสาวแล้วก็ลูกชายลูกสาวที่ว่าพการมาเต่กำเนิดนี่แหละถ้าหากว่าทานใดเนาะเห็นคลิปวิดีโอนี้พี่น้องเลย อยากสวยเหลือเพิ่นเขามาเนาะอยากบรรเทาถูกเพิ่นในขันเบื้องต้นพี่น้องเอ๋สิเป็นเขาปลาอาหารบร่เนาะทางเฮากะหับเป็นสะพานบุญให้เดอ้อพี่น้องเอส๋สงสารเพิ่นเนาะมาเห็นแบบนี้กะอดสงสารเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ๋รวยเนาะอาจจได้คลิปนี้ทางสาวล้ำพนก,นกนะสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงสำนีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ให้หล,ลายๆทานเพิ่น ฮับให้หลลาๆทานเพื่นเห็นนำกันเนาะโดยเอาสำหรับคลิปนี้อ่ะขอลาไปแล้วเนาะสบายดี